สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการสร้างสินค้าค่ะ โดยที่ร้านค้านะคะจะต้องคลิกที่เมนูรายการสินค้าค่ะ การสร้างสินค้าของเรานะคะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่หนึ่งก็คือร้านค้าสร้างสินค้าของตัวเองขึ้นมาค่ะ หรือร้านค้าจะนำเข้าสินค้ามาจากร้านค้าอื่นนะคะ ค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีแรกกันก่อนค่ะ โดยเราจะต้องคลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าค่ะ โดยการเพิ่มสินค้าหนึ่งตัวนะคะ เราจะต้องระบุประกอบไปด้วยรูปภาพสินค้า ข้อมูลสินค้า ช่องทางการจัดส่ง แล้วก็การรับประกันสินค้านะคะ ค่ะ โดยรูปภาพสินค้านะคะ เราสามารถระบุได้มากกว่าหนึ่งรูปค่ะ แต่ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งรูปนะคะ โดยขนาดของรูปภาพจะต้องเป็นไซส์ที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิกะไบต์ค่ะ เราสามารถใช้เครื่องมือในการซูม เลือกเอาเฉพาะส่วนของสินค้าที่เราต้องการนำมานะคะ แล้วก็กดคลิกตกลงค่ะ แล้วก็อัพเพิ่มนะคะ ค่ะ ในส่วนของข้อมูลสินค้านะคะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องระบุก็คือชื่อสินค้าค่ะ โดยตัวอย่างนะคะ เราจะลองสร้างสินค้าที่เป็นชุดเครื่องมือช่างค่ะ ค่ะ รหัสสินค้านะคะ ถ้าเรามีรหัสสินค้าก็ระบุมาด้วยค่ะ เช่นนะคะ เอ ศูนย์ หนึ่ง หมวดหมู่ค่ะ ในส่วนของหมวดหมู่สินค้านะคะ อยากให้ร้านค้าช่วยระบุหมวดหมู่ที่ตรงกับสินค้าจริงๆ เพื่อจะให้ลูกค้าที่ใช้งานบริการผ่านแอปพลิเคชันของเราสามารถหาสินค้าเราได้เจอง่ายๆค่ะ เราสามารถพิมพ์ค้นหาชื่อหมวดหมู่ได้ค่ะ เช่น เราเป็นเครื่องมือช่าง เราก็หาอะไรที่มันตรงกับสินค้าของเรานะคะ เช่นกล่องเครื่องมือค่ะ ยี่ห้อค่ะ สามารถพิมพ์ชื่อยี่ห้อได้ ถ้าไม่มียี่ห้อในนี้ก็สามารถใช้เป็นอื่นๆได้ค่ะ รุ่นนะคะ ถ้ามีรุ่นก็ระบุมาด้วยค่ะ ในส่วนของหน่วยนะคะ เครื่องมือเราหน่วยเป็นกล่องค่ะ ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดสินค้านะคะ อยากให้ร้านค้าระบุตรงนี้มาด้วยค่ะ จะช่วยให้ลูกค้าเข้าใจรายละเอียดของสินค้าเราเพิ่มขึ้นค่ะ เช่น เราบอกว่าเราเป็นวัสดุ แล้วเราก็อธิบายรายละเอียดของเรามาในนี้ค่ะ ในส่วนของข้อมูลอื่นๆนะคะ ถ้าสินค้าชนิดนี้มีในส่วนของวิธีการใช้งาน การบำรุงรักษา หรือคุณสมบัติสินค้าก็ให้ระบุมาด้วยนะคะ แต่เราไม่บังคับค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่กรอกก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของตัวเลือกสินค้าค่ะ จะเป็นการระบุราคาของสินค้านะคะ โดยคลิกที่ปุ่มเพิ่มตัวเลือกสินค้าค่ะ ถ้าเรามีหนึ่งตัวเลือกนะคะ เราก็เพิ่มแค่หนึ่งชิ้นค่ะ หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็ระบุชื่อตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อที่ default กับชื่อสินค้าที่เราระบุเริ่มต้นค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพสินค้าสำหรับตัวสินค้าตัวนี้ค่ะ ก็เราสามารถเลือกรูปภาพที่เราอัปโหลดมาก่อนหน้านั้น หรือว่าจะอัปโหลดใหม่ก็ได้ค่ะ ค่ะ เช่นอันนี้จะอัปโหลดใหม่นะคะ ก็ พอเราอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่เครื่องหมายลูกศรค่ะ เพื่อเลือกรูปภาพนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็สามารถคลิกลบแล้วก็เลือกรูปภาพใหม่ได้ค่ะ ค่ะในส่วนการสต็อกสินค้านะคะ ก็ระบุว่าเรามีสินค้านี้กี่ชิ้นอยู่ในสต็อกนะคะ แล้วก็ระบุราคาค่ะ เช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ค่ะ น้ำหนักค่ะ ก็ให้ระบุน้ำหนักมาด้วยนะคะ เพื่อ เราจำเป็นต้องใช้ในการคำนวณค่าขนส่งค่ะ เช่น หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ ถ้ามีความกว้าง ความสูง ความลึก ความยาว หรือพื้นที่ก็ระบุมาด้วยค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ กดบันทึกค่ะ อันนี้เราจะได้ตัวเลือกสินค้ามาหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็รูปภาพที่เราอัปโหลด สำหรับตัวเลือกสินค้านี้นะคะ จะมาแสดงที่รูปภาพของสินค้าตัวใหญ่ด้วยค่ะ เราสามารถเพิ่มตัวเลือกสินค้าได้อีกค่ะ โดยการคลิกโคลน โคลนสินค้าก็คือการเอาข้อมูลของสินค้าตัวเลือกที่หนึ่งมาเป็นสินค้าตัวเลือกที่สองค่ะ โดยที่เราจะไม่ต้องกรอกข้อมูลทุกอย่างค่ะ แล้วก็แก้ไขเฉพาะสิ่งค่ะ เช่น อันนี้เป็น ยี่สิบ ตัวต่อชุดค่ะ แล้วก็ราคาอาจจะเพิ่มมากกว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สต็อกอาจจะน้อยกว่า ค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้สินค้านี้มีตัวเลือกสองสินค้าค่ะ เราสามารถคลิกแก้ไขหรือคลิกลบหรือคลิกเพิ่มตัวเลือกได้อีกค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ มาส่วนของช่องทางการจัดส่งค่ะ ก็เราจะต้องระบุว่าสินค้าชนิดนี้เราจัดส่งในรูปแบบไหนค่ะ จะมีรูปแบบการส่งฟรี ถ้าลูกค้าอยู่ภายในระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร หรือร้านค้ากำหนดส่งเอง เราก็จะระบุว่าเราขนส่งสาธารณะ ในตอนนี้เราก็จะมี Best Express นะคะ แล้วก็ ร้านค้าจัดส่งเองค่ะ ก็เลือกสามารถเลือกทั้งสองอย่างก็ได้ หรือว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการรับประกันสินค้าค่ะ ว่าสินค้าชนิดนี้มีการรับประกันไหม ถ้ามีเราก็คลิกเปิดค่ะ แล้วก็ระบุระยะเวลาที่เรารับประกันค่ะ เช่น หก เดือนนะคะ ก็ระบุ หก แล้วก็มาเลือกหน่วยเป็นเดือนค่ะ การรับคืนสินค้าเรามีการรับคืนไหม ถ้ามีก็ระบุ ถ้าไม่มีก็ไม่ระบุค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตรวจสอบอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วกดยืนยันการสร้างค่ะ ข้อมูลของเราก็จะถูกสร้างค่ะ แต่ตอนนี้ข้อมูลที่เราสร้างจะยังไม่แสดงที่หน้าเว็บนะคะ จะต้องให้แอดมินเป็นคนตรวจสอบก่อน โดยสถานะตอนนี้ของเราเป็นรออนุมัติอยู่ค่ะ ก็เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้วสถานะสินค้าจะถูกเปลี่ยนเป็นอนุมัติค่ะ แล้วหลังจากนั้นแอปพลิเคชันนี้ก็จะแสดงข้อมูลสินค้าของเราค่ะ